ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่หน่วยประมวลผลกลางหรือที่เรียกกันว่า CPU นะครับ กไก่ Intel Core i7 ขอไข่ AMD Ryzen คอควาย NVIDIA GeForce งองู Qualcomm Snapdragon อยากให้เพื่อนๆลองคอมเมนต์ตอบด้านล่างคลิปกันมาเยอะๆนะครับ ช่วยคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ จะเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ติ๊กตอก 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 คอควายนะครับ NVIDIA GeForce นะครับกอไก่ ขอไข่ และงองูนั้นเป็น CPU หมดเลยนะครับ ส่วนคอควายเป็น GPU Graphic Processing Unit นะครับ ทำหน้าที่ประมวลผลกราฟิกนะครับ หรือที่เรียกกันง่ายๆว่าการ์ดจอนั่นเองนะครับ หากถูกใจกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจ Master Tech ไว้ด้วยนะครับ